ทัวร์ลงมารีเบอร์เนอร์ไม่จบเลยค่ะ สาม วันติดแล้วนะที่ขึ้นเทรนด์โซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่อง กรณีที่มารีเบอร์เนอร์บอกว่าคนไทยเนี่ยติดนิสัยผ่อน แต่จริงๆนะ ส่วนตัวดาดาก็เห็นด้วยนะ แต่เดี๋ยวทัวร์จะมาลงฉันหรือเปล่า เอาเป็นว่าดารวม สาม มุมมองฟังคลิปนี้จบรับรองคุณกระจ่างแจ้ง และได้ how to ดีๆ ในการใช้เงินอย่างแน่นอน ก่อนไปฟังฝากกดติดตามแชร์ repost และมาเมาส์มอยการใช้เงินของทุกคนกันด้วยนะต้นเรื่องมีอยู่ว่ามารีเขาไปออกรายการหนึ่งแล้วเขาก็แสดงความคิดเห็นถึงอุปนิสัยของคนไทยส่วนใหญ่ว่าติดนิสัยผ่อนอะไรอะไรก็ผ่อน ไม่ได้คิดถึงราคาเต็มของสินค้านั้นที่บวกกับดอกเบี้ย พอมันบวกกันรวมตัวเนี่ยก็คือแบบมหาศาลอย่างตัวแทนของคนชอบผ่อนอย่างคุณปุ้มปุ้ยก็บอกว่าจริง ๆ แล้วคนเราอ่ะไม่ได้อยากผ่อนหรอก แต่ต้องการเอาเงินไปหมุนแทนที่จะเอาเงินก้อนนั้นอ่ะไปทุ่มหมด และเมื่อเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยกับกำไรที่เอาไปลงทุนทำธุรกิจแล้ว เออเฮ้ยมันคุ้มมันก็น่าจะผ่อนนะ แต่ล่าสุดคุณปุ้มปุ้ยก็ได้ปิดบ้าน สิบสอง ล้านไปแล้วเรียบร้อย ชาวเน็ตเลยเอาทัวร์ลงว่าคุณมารีเบอร์เนอร์เนี่ยครอบครัวเป็น elite รวยมาตั้งแต่ต้นตระกูล แม้ว่าไม่ต้องเป็นดาราไม่ต้องทำงานอะไรก็เกิดมากองกองทองก็ไม่ต้องทำอะไรก็สบายไปตลอดชีวิตอยู่แล้ว คุณจะมาเข้าใจคนทำงานได้ค่าแรงวันละสามร้อยทำเงินเดือนได้อย่างไร อันเนี้ยดาก็แบบเข้าใจนะ ทุกฝ่ายทุกมุมมองเลยทั้งชาวเน็ตที่มีปัญหาเรื่องการเงินจริง ๆ และก็มุมมองของคุณมารีเบอร์เนอร์ที่เขาต้องการพูดแชร์ เพราะดามองว่าเขาเป็นห่วงพวกเรามากกว่านะว่าเฮ้ยบางทีอ่ะบางสิ่งที่เราต้องใช้เนี่ยมันใช้เงินเกินตัวไหมแต่เดี๋ยวดามีข้อมูลการเงินมาสถิติเผยผ่อนรถสูงสุดเพราะการขนส่งในประเทศไทยราคาแพงมากและยังไม่ดีอีกด้วย ในเมื่อมันยังไม่ดี คนก็เลยยอมผ่อนรถ ถ้าเลือกได้ขนส่งดีเหมือนต่างประเทศรถไฟฟ้ายอดเยี่ยม มันไม่จำเป็นต้องมีรถส่วนตัวก็ได้ในสำหรับบางครอบครัวถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าคุณคิดจะผ่อนรถ คุณต้องวางแผนระยะยาวเลยนะ ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งคุณผ่อนไม่ไหวแล้วคุณคิดจะขายต่อ มันราคาตกและคุณขาดทุนอย่างเดียว ยังไม่รวมค่าบำรุงรักษาค่าประกันอีกเยอะแยะมากมาย ดาเลยยังไม่ซื้อเลยนะ คิดแล้วปวดหัวผ่อนบ้านเป็นปัจจัยสี่อันนี้ดาเข้าใจมากเลยสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดมีอยู่กรุงเทพเออบางอย่างบางทีคิดว่าผ่อนแล้วเงินมันก็ทิ้งเปล่า แต่คุณอย่าลืมนะ คุณคิดจะผ่อนคุณต้องผ่อนให้รอดให้จบนะ อันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่แบบสูงมากเลย แต่ถ้าเกิดคุณผ่อนไปเรื่อยๆ แล้วคุณค่อยๆเก็บเงินสด แล้วก็ซื้อในบ้านหลังเล็กๆ เท่าที่จำเป็นอ่ะ อันเนี้ยดามองว่ามันขึ้นอยู่กับการบริหารเงินของคุณเลย หรือบางคนเป็นคนกรุงเทพอยู่แล้ว เติบโตอย่าขยายมีครอบครัว แต่ถ้าบ้านเดิมบ้านพ่อบ้านแม่ก็มีอยู่แล้ว อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าคนในครอบครัวคุณอ่ะมันเป็น safe zone หรือเปล่า ซึ่งดาเข้าใจมาก ส่วนค่าใช้จ่ายผ่อนอื่นๆ เอาจริงๆค่ะ ดามองว่าเราสามารถลดค่าใช้จ่ายได้นะ เราไม่จำเป็นต้องมีต้องกินต้องช็อปเหมือนคนอื่นเขาก็ได้ เอาเท่าที่ตัวเรามีความสุขก็พอ ใครสนใจคอร์ส Wonderful Space นะคะ พื้นที่ปลอดภัยฮิวใจให้พลังบวก ดูหน้าโปรไฟล์ TikTok ทักหาดาเลยเลย ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย